ครับวันนี้เดินมาโซนดอกไม้ไม้ดอกสวยๆนะมาเจอร้านสวนน้อยๆข้างบ้านเนี่ยดูฮะดอกสวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเขามีอะไรนำเสนอกันบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับโอ้โหวันนี้สวยมากๆเลยมีแต่ดอกสวยๆเลย อุ้ยเนี่ย
เข้าฤดูดอกของดอกไม้แล้ว อันนี้โป๊ยเซียนดอกใหญ่ค่ะ
นี่
สีสวยๆเลย สีสวยๆเลย
เท่าไหร่ เนี่ย
กระถางละ100เท่านั้นค่ะ100เท่านั้นค่ะ
100นี่
อย่างใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ
100เห็นไหม เนี่ยเจ้าของนำเสนอเลยว่าโหสวยๆทั้งนั้น
ใช่ใช่
เนี่ย
สวยๆเลยเนี่ยดูสิคะเนี่ย
สีแบบออก
ไม่สวยยังไง
โทนเขียวๆเหลืองๆนะ
ใช่เหลืองขีดเนี่ยดูชมพูสิ
เนี่ ยออกชมพูเนี่ยโหแดงสดเนี่ยเป็นไง100 บาท
100เท่านั้นค่ะ
อันนี้ชมพู
นี่ อันนี้ดูสิ
เนี่ยตัวนี้แดงเขียวอีกโอ้โหแล้วแต่ใครชอบนะ เนี่ยตัวนี้แบบ น่ารักเลยอ้าวมาเจอดอก สับปะรดสีใช่ไหมโอ้โห
สับปะรดสีค่ะ
ขายยังไงเนี่ย
180 บาทค่ะ
180ดูฮะมันเป็นสวยแบบเป็นพัดแล้วออกมากันแบบ
เป็นช่อเลยค่ะ เป็นช่อเลยเนี่ย
สวยมาก
นี่
เนี่ยฮะ สับปะรดสีใครชอบแบบนี้นะสวยมาก
บานอยู่นานเลยนะคะนี่บานเป็นเดือน
เนี่ย สวยจริงๆสวยจริงๆนี่ฮะนี่ โอ้โหเนี่ยเหลือมีแค่2กระถางเท่านั้นเอง
สับปะรดสีพามาได้แค่นี้ค่ะเต็มค่ะ
นะ ปกติมีเยอะใช่ไหม
<laughs> มีค่ะที่ร้านที่บ้านมีค่ะ
แต่ว่าใครมาวันนี้มีแค่2กระถาง
ใช่ค่ะใช่
ตามมาด้วยโอ้โหสีหวานสวยมาก
อันนี้เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์บอกซ้อนนะคะปกติของบ้านเรามันจะเป็น
สี่ทิศฮอลแลนด์
สี่ทิศชั้นเดียวของบ้านเราเนาะอันนี้มันฮอลแลนด์
ดอกซ้อนนะ นี่ดูมีอย่างน้อย2ชั้นน่ะ
ค่ะใช่ค่ะดอกซ้อน
นะ เนี่ย ออก
เนี่ยค่ะดอกใหญ่ๆเลย
นี่ฮะ นี่เห็นไหม ใหญ่ๆตุมๆเนี่ยไม้มงคลนะเขาบอกว่า
ใช่ค่ะเป็นไม้มงคลนะคะเป็นไม้หัวไม้มงคล
ใครเลี้ยงแล้วออกดอกพร้อมกันทั้ง4ทิศบานโอ้โหถือว่าเป็นคนที่มีโชคมีลาภมาว่างั้นนะ
วาสนา
เนี่ย สวยมาก นอกจากนั้นก็ยังมีไม้พลูฉลุนะแล้วก็ยังมี
หน้าวัวแคระ
หน้าวัวแคระทั้งสีชมพูสีแดงนะ พอแก่แล้วมันจะออกเป็นสีเข้มๆนะน้ำตาลนะก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะ นี่ตรงนี้ก็จะมีตระกูล
อันนั้นริบบิ้นชาลีเป็นกุหลาบหินค่ะ
แคคตัส ริบบิ้นชาล
กุหลาบหิน
ี นะส่วนตัวนี้เป็นอะไร
ลูกชุบค่ะลูกชุบ
ลูกชุบนะใครอยากกินลูกชุบก็เนี่ยเอาไปเลี้ยงได้เลย
สีสวยๆลูกกว่า
นี่ฮะเนี่ยโหสวยงามมากอันนี้อะไร
คามิเน่ค่ะคามิเน่แดง
คามิเน่แดงและขาวๆนี่ล่ะ
ขนนกขาวค่ะแมมมิเลเลียขนนกขาว
เท่าไหร่
มันจะมีหลายราคาค่ะ
มีหลายราคาแม่ค้าบอกมีหลายราคาใครชอบสวยๆแบบนี้น่ารักแบบนี้
อันนี้ใส่กระถางให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้อยู่200ค่ะ
200อ่ะและอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวเป็นช่อเป็นช่อเนี่ย
อันนี้เหรอคะ คามิเน่ตัวนี้ให้ได้150ค่ะ
150อ้าวใครชอบแบบนี้ก็ลองมาดูนะ เนี่ยไม้สวยๆ นะ หรือว่าไม้ใบไม้อะไรก็เนี่ยมีนะเนี่ยไม้ใบก็มี
อันนี้แนะนำค่ะกุหลาบพันปี
กุหลาบพันปี นะ1,000 ปีออกทีหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะออกทุกปี
<laughs> นึกว่าจะรอกัน
มัน อายุมันยืน กุหลาบพันปี
อายุ ดูฮะดอกก็
ดอกบานนานนะคะดอกบานนานอยู่
เนี่ยดูฮะ ต
ชอบูเย็น
มๆกระจุ๋มกระจิ๋มแบบ
ค่ะ
เยอะ
ช่วงนี้แหละช่วงเวลาของเขาเลย
แล้วก็ ดอกบานสวยเลยอันนี้แสดงว่าโดนน้ำโดนฝนมานะ
ใช่ ใช่
เลย
เลยมีไม่ใช่ค่ะ
มีรอยหน่อย แต่ว่า
ก็มีดอกตูมรออยู่ค่ะ
รอ ออก เนี่ยตูมๆรอเพียบเลย ขายเท่าไหร่นะ
อันนี้200ค่ะ
200นะใครสนใจกุหลาบพันปีมา นอกนั้นก็จะมีอะไรเนี่ย
อันนี้สตางแดงค่ะ
สตังแดง
อันนี้มานูก้าดอกสีขาวปกติมันจะมีมานูก้าดอกชั้นเดียวสีขาวแบบนี้แล้วก็มีดอกซ้อนสีชมพู
มาก็ เนี่ยดอกสีขาวๆแบบนี้นะ
จำชื่อไม่ได้
เนี่ย สตังแดง
อันนั้นสตางแดง
นะ นี่ฮะ เนี่ยสตังแดง
ขายพร้อมกันนะคะ
โอ้โห นี่ฮะดอกสวยมาก
เป็นไม้มงคลนะคะ
ไม้มงคลนะคำว่าสตังนี่ก็คือมีเงินมีทองแน่นอนนะ
เป็นไม้มงคล สตางแดง
เนี่ย เท่าไหร่นะ
180ค่ะ
180อันนี้เจ้าของบอกจำไม่ได้นะมาทุรดาหรือเปล่านี่
จำชื่อไม่ได้ ใช่มาธุรดาเมื่อกี้ยังจำได้อยู่เลย
นี่นะ นี่น้าเล็ก
น้าเล็ก
มาเตือนความจำมาทุรดาเป็นไม้เลื้อยนะ
ใช่ใช่มาธุรดา ไม้เลื้อยค่ะ
มันจะเหมือนปีบนะเนี่ยใบเหมือนปีบเลยเหมือนต้นปีบนะแต่เป็นไม้เลื้อยนะ
ไม้เลื้อยแล้วก็แข็งแรงเหมือนปีบเลย
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
แข็งแรงมาก
เนี่ย ก็ใครสนใจก็
ต่อดอกดี
แวะมา
ค่ะ
ร้านสวนน้อยๆข้างบ้านอยู่ข้างๆกับร้านกล้วยไม้เนี่ย <laughs> ใครสนใจก็แวะมานะสวยๆทั้งนั้นเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ